เหตุการณ์ไหม
ชอบ
อยู่เหตุการณ์นั้นนะ ก็ไปโรงพยาบาลร่วมกันนะคะ ฉัน
กินมากินกิน
เออกินนั่งกินหมากกินพลูเล่น ข้างนอกแกก็อยู่ข้างใน ก็มีคนมาว่าว่าพูดไหม พูดไหมแบบนี้นะ เพราะว่า ตาตานั่นน่ะเข้าโรงพยาบาลน่ะ ไม่ดีหรอก เออไม่หายหรอก แกปวดอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ฉันว่าเป็นไรล่ะ ฉันฝันว่าหลวงพ่อไม่รู้หลวงพ่อที่ไหน มาใส่แบบชุดไม่เหมือน พระองค์อื่นๆหรอก แต่งตัวก็ไม่สุภาพเรียบร้อย ให้ไปเอาไอเอาน้ำไปขอ ที่วัดไพรพัฒนาบายตึกเจียกันว่าอย่างนี้ ฉันก็พาแกมาก็ไปขอเลย เอาไปขวดหนึ่งเอาไปจากบ้านนี่แหละ เขาบอกว่าเอาน้ำจากบ้านนะไปไม่ต้องเอาไปไปเอาน้ำที่วัดหรอก เอาน้ำจากบ้านนี่แหละไปเอาไปขวดหนึ่งขวดใหญ่ๆนั่นแหละ
อธิษฐาน
เอาไปขอแก ไปขอตรงศพแกนั่นแหละ เอาไปใส่ ใน หลวงพ่ออยู่ตรงนี้ก็ใส่น้ำข้างล่างเนาะ ไปขอแกว่า
อธิษฐาน
สถานพระภาษาเขมรว่าโอ้ยเจียเจ้าลูกเอา โอ้ยตาศาสตร์เจียเจ้า โอ้ยบัตรชื่อจึงชื่อใดอย่างว่าอย่างนี้ให้หายปวด ขาปวดแขนปวดอะไรนะ
แปลเป็นไทย
แต่แกแต่แกพูดแต่ภาษาเขมรเนาะแกไม่พูดภาษาไทยหรอกแกไม่รู้ภาษาไทยนะแกพูดแต่ภาษาเขมร
เดินได้เป็นไปได้
อ่าก็ดีขึ้น
อยู่ได้วันนี้อยู่
ก็ดีทุกวันนะคะ ไม่รู้หายของแกไม่รู้หายของยังไงแต่ไม่รู้ตอนนั้นก็ไปขอจริง
หายจริง
หายจริง ฉันไม่ค่อยเดินกับตาศาสตร์ไม่ค่อยรู้เรื่องของแกหรอกแต่ตาศาสตร์แกไปทุกวัน ไปที่บ้านตะบกไป ตรงไหนแกก็ไปหมด ฉันไม่เคยเดินตามหรอก